วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox กันนะคะ เราจะมาแนะนำของต่างๆนะคะ ไอ้พวกที่เหลือห้ามเอาต้องเอาสิ่งนี้ แล้วก็สิ่งนี้ แล้วก็สิ่งนี้นะคะ รู้ไหมสิ่งนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้คือคนธรรมดาที่ไม่ได้ใส่รองเท้านี้นะคะ กระโดดเตี้ยมากทุกคน เราใส่รองเท้า เข้าใจยังคะทุกคน เข้าใจกันแล้วใช่ไหม ไปเล่นกันเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ทุกคน ก็ยังดีที่มันเข้าลิฟต์มาไม่ได้ เอาทุกคนยังไม่ดูหน้ามันเลย ทุกคนถ้าใครอยากให้เราไปเล่นเกมกับพวกเธอนะ แอดชื่อมาใน Roblox เลยเดี๋ยวเชิญไป เมื่อกี้เสียงเด็กนะคะ เด็ก เอ้ยคุณนายต้องป้าปาลาป้าป้าสิ ตาย ตายหมดอุ้ย อ้า อ้า ไม่เบาเสียงหน่อย ที่ไลฟ์สด ไม่ ทุกคน ทุกคนดูดิ โอ้ กระโดดขึ้นมาไม่ได้เยดี้ ขึ้นมาไม่ได้เยดี้ ทุกคนลองอยู่บนนี้ดิ ทำไมถึงไม่เราไม่ลงเพราะอะไรรู้ไหม ว่าเก็บ ทุกคนแล้วคือเราติดไปเลย